สิบสี่สิบห้าแผงแผงละตีว่าแผงละร้อยละกันผมคิดเลขช้า
อ่าได้ใช่
พันห้าแล้ว
ใช่พันสี่พันห้าค่ะ
อุ้ยแล้วเดือนนึงอ่ะพี่มีรายได้เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณก็ประมาณสามหมื่นสี่หมื่น
สามหมื่นสี่หมื่น
นั่นนั่นคือรายรับนะแต่ไม่หักรายจ่ายนะ
ครับ
<laughs> ทุกอย่างต้องทำบัญชี
ครับ
ถ้าเรามโนเราจะคิดว่าเราเราได้อย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมคะ
หักต้นทุนหักอะไรจริงๆเหลือจริงๆประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งก็ หมื่น หมื่นได้อยู่
ครับ
ค่ะแต่อย่าลืมว่าเราเราเราแค่เอาเวลามาดูเขาแค่ช่วงเช้าประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ช่วงเย็นชั่วโมงหนึ่ง
อืม
มันก็เนาะค่าแรงเราก็ไม่ธรรมดาเนาะใช่ไหมเออ
ครับผมเอออยู่กับบ้านด้วยนะ
ใช่
คนเฒ่าคนแก่ก็สามารถดูแลได้เนาะ
ทำได้เออ
อืม เป็ดนี่พี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับพี่
อ่าปีนี้ถ้าประมาณเดือนกรกฎานี้ก็จะเข้าห้าปีคอกเนี้ยหกร้อยค่ะ
อืม
อีกคอกหนึ่งประมาณสองร้อย
ก็เป็นแปดร้อยตัวเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะรวมกันเป็นร้อยตัว
เป็ดที่เลี้ยงนี่เป็นพันธุ์อะไรครับพี่
กากีแคมเบลค่ะ
อืม
ค่ะพี่ชื่อสุวรรณสามาประโคนชื่อเล่นชื่อพี่กุ้ง พิกัด บ้านนาคอยหมู่สิบสามตำบลนางัวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะ เริ่มต้นเลยใช่ไหมคือพี่ไปเห็นเขาเลี้ยงเป็ดเห็นเลี้ยงเป็ดพี่ก็เลยขอซื้อไข่เป็ดเขามา ขอซื้อไข่เป็ดมาให้แม่ไก่ฟักถ้าคัดเป็นตัวผู้ผู้ตัวเมียพี่ได้ประมาณยี่สิบสี่ตัวคืออยากเลี้ยงอยากเลี้ยงมาก คือพี่มาทำบัญชีรายรับรายจ่ายลดต้นทุนนู่นนี่นั่นแล้วใช่ไหมคะพี่ก็ดูเออเลี้ยงเป็ดนี่มันก็ไม่ใช่ว่ามันกินเยอะขนาดนั้นนะ
อืม
ถ้าเราสามารถลดต้นทุนหาอาหารอะไรมาให้มันกินได้
อาหารของพี่นี่ครับพี่ใช้ส่วนผสมอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ หลักๆเลยก็คือว่าเป็น อาหารสำเร็จนะคะอาหารสำเร็จแบบผง
ครับ อืม
เป็นของไก่ไข่นะถ้าเป็นหัวอาหารของของเป็ดนี่มันแพงพี่ก็เลยใช้ไก่ไข่
ครับ
มีแกบด้วย
อ๋อมีแกบด้วยเหรอครับ
อ่ะ ใช่แกบ
อื
<laughs> แล้วก็มีลำ
ม ครับ
อ่าแล้วก็ปกติต้องมีหอยเชอรี่ขี้หอยเชอรี่แต่วันนี้ พี่ได้มาไม่ได้มาใส่
ไงครับหัวอาหารนี่ใช้เยอะไหมครับ
เอ่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนอาหาร ที่เป็ดกินคือเป็ดเนี่ยปกติเขาจะกินอาหารอยู่ประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กรัมต่อตัวเนาะ
ครับ
ถ้าตีเป็นไอ้ง่ายๆเราเลยคือขีดหนึ่งกับครึ่งขีดใช่ไหมคะทีนี้พี่ก็เลยเอ๊ะเป็ดนี้เขาเป็นเป็ดเป็นเป็นสัตว์ที่กินอาหารคือเยอะไม่รู้จักอิ่มพี่ก็เลยว่าเอองั้นลองเอาขี้แกบเราดีกว่า
ครับ อืม
เอ่อมาทำให้มันอิ่มให้เยอะให้อิ่มเฉยๆนะไม่ได้เพิ่มวิตามินคือทำให้อิ่มไม่ได้
อืม
ไม่ได้ทำให้อ้วนหรือทำให้ผอม
อืม
ทำให้อิ่ม
ครับ
ค่ะต้องต้องประเด็นนั้น
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะบ้านเราเนาะภาคอีสานเราบอกว่ามันจะผัดรังไข่ทำให้รังไข่สะอาด
อืม ทำให้ เป็ดเนี่ยสามารถไข่ได้นานขึ้น
ถูกต้องถูกต้องค่ะถูกต้อง
ผมเข้าใจถูกเนาะ
ใช่เหมือนข้าวเปลือกเหมือนข้าวเปลือกแต่
ครับผม โอ้พี่กุ้งก็จะทำเป็นโซนห้องอาหารสำหรับเป็ดอยู่อย่างนี้เลยเหรอครับพี่
ใช่ใช่ค่ะคือถ้าเกิดเขากินไม่หมดหรืออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาจะกลับมากินอีกรอบนึงอยู่แล้วเรือนบ้านนอกเราเนาะค่ะ
ครับผม
ไม้ไผ่เยอะแล้วก็เอาไม้ไผ่มาทำรางก็ได้
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องว่าเออไปทำอะไรสวยหรู
อืม อื
ค่ะ
มประหยัดต้นทุนเอาเนาะพี่เนาะที่ใช้งานได้จริงเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ใช่พอพญานาคของเก่า
โอ้
เราไปเห็นที่โรงเศษเหล็ก เราก็ซื้อมาสามสิบบาทแล้วก็มาผ่าครึ่ง
โอ้นะครับ
ให้ช่างเขาผ่าครึ่งให้ เราก็มาทำเป็นรางอาหารก็ได้
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับพี่
ค่ะ ค่ะ
ภารกิจต่อไปพี่ทำอะไรครับพี่
เก็บไข่เป็ด เช็ดไข่เป็ด
อืม
แล้วก็รอรอแม่ค้ามารับ
เดี๋ยวเราไปเก็บไข่เป็ดกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ คือว่าเป็ดเนี่ยเขาจะไข่นะคะ คือประมาณสักตีสามตีสี่
อืม อ๋อ
ค่ะ เริ่มเริ่มเลยนะคะ เริ่มเริ่มไข่มาช่วงนี้ค่ะ ค่ะ
อืม
ไข่แบบนี้ตัวไหนเคยไข่ที่ไหนมันก็จะไข่แถวนั้น
อืม
บางตัวเคยไข่เรี่ยราดก็ไข่เรี่ยราดอยู่อย่างนั้น
อ่าเป็ดเนี่ยเขาจะเริ่มไข่อายุเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่เราเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดจนมาเป็นสาวว่าอาหารเราอะโปรตีนถึงไหม
อือฮึ
เอ่อความอ้วนความผอมได้ไหมบางคนก็บอกว่าสี่เดือนนิดๆบางบางคนก็บอกห้าเดือนกว่าใช่ไหม
ครับ
อย่างของพี่อะเนี่ยห้าเดือนกว่า เพราะว่าพี่ก็คือว่าให้เศษอาหารให้ลำให้นู่นนี่นั่นประมาณห้าเดือนเอ๊ะมันยังไม่ไข่พี่ยอมอ่ะจัดการเชือดไปตัวหนึ่งแล้วมาผ่าท้องดู เออ
อืมทำขนาดนั้นเลย
เราต้องรู้ลึกรู้จริงใช่ไหม
ครับโอ้โหต้องศึกษาเนาะเก็บข้อมูล
ใช่ มาอ้าพวงไข่เขาโตแล้วนี่
อืม
อ่ารู้ละ เราก็เริ่มเร่งหัวอาหารหน่อยใช่ไหมคะเพิ่มเพิ่มหัวอาหารขึ้นมานิดๆหาขี้หอยมาใส่หอยตัวนั้นคือเป็นโปรตีนโปรตีนเน้นๆเลย
อืม อืม ครับ
แล้วเป็นคนเป็นสิ่งที่เขาทิ้งไปแล้ว
ครับ อืม
คือแถวบ้านเรามีเยอะใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
เราก็เอามาให้มันกิน
พี่เก็บไข่วันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งอ่ะได้เยอะไหมครับ
เอ่อช่วงนี้เขาหน้าร้อนด้วย
อือฮึ
ร้อนมากเขาผัดขนอยู่ๆเขาผัดขนที่จริงแล้วเขาจะผัดขนช่วงหน้าฝน
ครับ อืม ครับ
ปลายฝนต้นหนาว
อือฮึ
ทีนี้ก็ก็เลยว่าช่วงนี้ก็คือประมาณสิบสี่แผงประมาณ เจ็ดแปดร้อยตัวเนี่ยสิบสี่ถึงสิบห้าแผงนี้มันจะพีคๆอยู่ประมาณสักสองปีนิดๆอ่าอายุอายุที่เขาให้ไข่นะคะ
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้พอเข้าปีที่สามปีที่สี่เขาก็ทยอยลดลงก็จริงแต่ไข่เขาจะขยายขึ้น
อืม
ค่ะแต่ว่าคือบอกคือบอกตั้งแต่เบื้องต้นว่าเราลดต้นทุนได้เราเลยอยู่ได้เราไม่ได้ใช้แบบใช้หัวอาหารซะร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่
อืม อ๋อ
เราให้อาหารแค่หัวอาหารแค่สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นอกนั้นก็เป็นแกบเป็นหอยเชอรี่เป็นขี้หอยเชอรี่แล้วก็มีลำ
อืม อ๋อ เป็นอาหารลดต้นทุนเนาะครับพี่แปลว่าตอนเนี้ย
อ่า ใช่ใช่ ค่ะ
พี่ก็ใช้เป็ดอายุสี่ปีห้าปีก็ยังให้ไข่อยู่
ยังให้ไข่อยู่
โอ้มันขึ้นอยู่กับการดูแลเนาะพี่เนาะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
สิบสี่สิบห้าแผง
ใช่ค่ะใช่
พี่ขายแผงเท่าไหร่พี่
อ่าพี่ส่งแม่ค้าอยู่ที่ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทคือค่าไซส์
ไข่เป็ดนะนะครับพี่
ค่าไซส์ค่าไซส์ร้อยสิบ
อุ้ยทำไมพี่ขายถูกจัง
คือว่าตลาดแถวบ้านเราเนี่ยไม่นิยมไข่เป็ดมากเท่าไหร่เราก็เลยขายให้แม่ค้าคือสามารถไปต่อได้เราก็พออยู่ได้
อืม อื ม
ค่ะ
สิบสี่สิบห้าแผงแผงละตีว่าแผงละร้อยละกันผมคิดเลขช้าก็พันห้าแล้ว
อ่าได้ใช่ ใช่พันสี่พันห้าค่ะ
อุ้ยแล้วเดือนนึงอ่ะพี่มีรายได้เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณก็ประมาณสามหมื่นสี่หมื่น
สามหมื่นสี่หมื่น
นั่นนั่นคือรายรับนะแต่ไม่หักรายจ่ายนะ
ครับ
<laughs> หักรายจ่ายค่อย
เออยังไม่ได้หักรายจ่ายเนาะ
ใช่ใช่หักรายจ่ายก็เออเหลือเหลือพอได้ใช้ค่าขนมค่าลูกไปโรงเรียน
อ่า
เออค่าผ่อนรถใช่ไหม
ครับ
<laughs> เราต้องมีทุกอย่าง
อ่า ครับ
ทุกอย่างต้องทำบัญชี
ครับ
ถ้าเรามโนเราจะคิดว่าเราเราได้อย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมคะ
หักต้นทุนหักอะไรจริงๆเหลือจริงๆประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งก็ หมื่น หมื่นได้อยู่
ครับ
ค่ะ แต่อย่าลืมว่าเราเราเราแค่เอาเวลามาดูเขาแค่ช่วงเช้าประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ช่วงเย็นชั่วโมงหนึ่ง
อืม
มันก็เนาะค่าแรงเราก็ไม่ธรรมดาเนาะใช่ไหมเออ
ครับผมเอออยู่กับบ้านด้วยนะ
ใช่
คนเฒ่าคนแก่ก็สามารถดูแลได้เนาะ
ทำได้เออก่อนที่พี่จะเลี้ยงเป็ดนี่
อืม
พี่ต้องมาคิดก่อนว่า อ่า พี่จะเอาอาหารอะไรมามามาจากไหน ไม่ใช่เอาแต่ต้นกล้วย
อืม
ต้นกล้วยนี่ตัดปุ๊บเผื่อมันจะโตเอากี่เดือนล่ะใช่ไหมคะ
อืม
พี่ต้องคำนวณดู ทีนี้อ่าโซนที่พี่อยู่เนี่ยเขามีเอ่อเขาเก็บหอยเชอรี่มาขายไหมคะ ช่วงนี้ก็โลละร้อยขี้มันเขาทิ้งอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ไปขอซื้อ ที่จริงเขาให้ฟรี แต่ว่าทีเนี้ยเราต้องใช้ทุกวัน เราก็ซื้อเขาโลละสองบาท
อืม
เขาก็โอเคสิคะใช่ไหม
อืม อืม
เพราะว่า วันหนึ่งเขาขายหัวหอยเชอรี่ก็สิบโล ขี้มันพี่ต้องได้อยู่แล้วสิบโลอยู่แล้วแต่ละวันนั่นแหละ
อืม ครับ
ก็คือเราก็ลดต้นทุนไปในตัว โปรตีนเราก็ เพิ่มไปตรงนั้นค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเราต้องการให้เอ่อเขาไข่โดกไข่ทนไข่นาน เราจะมีพวก ฟ้าทะลายโจร ใบตะไคร้ ใบฝรั่ง
โอ้โห
แล้วก็หญ้าหัวงอกมาต้มให้กินนั่นคือการคือรักษารังไข่ของเขา แล้วก็อย่าง ใบฟ้าทะลายโจรใช่ไหมคะที่เรามาต้มให้อย่างเงี้ยก็คือว่าจะคือรักษาการเป็นหวัดเป็นไข้ของเขาไปในตัว ปรับอุณหภูมิของเขาถ้าเกิดอากาศร้อนมากอย่างช่วงนี้คือเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนใช่ไหมคะเราเอาสมุนไพรให้ไปเลย
เอ่อลักษณะคอกนี่ของเป็ดนี่ควรเป็นยังไงครับพี่
เอาจริงๆนะคะ
ครับ
สำคัญสุดคือป้องกันหมา
ครับผม
ค่ะก็คือพี่ก็ซื้อสังกะสีเก่า
อือฮึ
มาจากโรงรับซื้อ ของรีไซเคิลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเออรับซื้อขยะ
ครับ
ก็กิโลละสิบบาท ไม่ต้องไปเอาของแพงค่ะ
อืม อืมป้องกันหมาได้พอ
เพราะว่า ใช่ป้องกันหมาได้พอ
อืม
คือต้องตอบโจทย์ให้ถูกนะคะเลี้ยงเป็ดไข่หรืออะไรก็ช่างตอบโจทย์ให้ถูกเราเลี้ยงเป็ดไข่เพื่ออะไรเพื่อจะได้ไข่
อืม
ป้องกันฝนป้องกันหมาป้องกันลมแค่นั้นไม่จำเป็นต้องทำโรงเรือนใหญ่นะคะ
อืม อืม
คือเราเน้นอาหารเน้นสุขภาพเป็ด
อืม
จบพอ
ครับ
ค่ะ
มีพื้นที่ให้เขาเดินเล่นนิดหน่อย
ใช่ค่ะใช่
โอ้
ตอนเย็นก็ปล่อยออกมากินหญ้า
ครับ
ค่ะ
โอ้แล้วครับ
ค่ะ
แล้วสังเกตนะครับทำไมเลี้ยงเป็ดปกติมันต้องมีบ่อน้ำไม่ใช่เหรอครับพี่
ใช่ใช่มีบ่อน้ำ
ของพี่เนี่ยไม่มีบ่อน้ำนะครับ
คือของพี่นี่จะเอาแค่กระมังให้เป็ดเล่นน้ำพอให้เป็ดกินน้ำเล่นน้ำคือตัวไหนมันร้อนมันก็ลงกระมังแล้วก็ติดสปริงเกอร์พี่จะติดให้ประมาณเอ่อเปิดเปิดสปริงเกอร์ให้ประมาณตั้งแต่เอ่อสิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปถึงบ่ายสามโมง
อือฮึ อืม
ค่ะเอ่อเหตุผลอ่ะ คือความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะ คือว่าถ้าเราทำมีสระน้ำให้เล่นมันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าพี่สังเกตดูแล้วคือเล่นเยอะเกินไป
ครับ
วิชาการพี่ไม่รู้ <laughs> พี่คิดเองก่อน ทีนี้ก็เลยมันก็เลยทำให้ไข่มันลด
อือหือ
ใช่ไหม ค่ะพี่ก็เลยอ่าอ่าเล่นน้ำแค่กะละมังพอ
ครับ อืม
เพราะว่าพี่ทำสถิติมาแล้วคือพี่บอกว่าพี่จด
ครับ
เออไม่ใช่ว่าต้องไปมโนนู่นนี่นั่นคือสามารถเลี้ยงได้ตัวเป็ดก็เหนื่อยเหนื่อยก็มันจะทำให้เออเขาเสียพลังงาน
อืม
เป็ดกับเด็กเหมือนกันเล่นทั้งวันไม่รู้จักหยุด
เออ
เหนื่อยก็ยังเล่นเหมือนกันเหมือนกันค่ะพี่คิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับผม
เออไม่มโนนะ
ครับ
สิบคนมีลูกค้ามาซื้อไข่เนี่ยสิบคนนี้
อืม
มาหาเราแค่คนเดียวนอกนั้นไปไก่ไข่หมดใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือแถวบ้านพี่นะเขาต้องการ
อืม
save ค่าใช้จ่ายใช่ไหมทุกคนมิแม้แต่ตัวเราไปซื้อของเราก็ต้องการ save ค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นไข่เป็ดพี่ก็เลยขายในราคาที่จับต้องได้
อืม
ลูกใหญ่ราคาพอจับต้องได้และเราต้องอยู่ได้
อืม
พี่เลยขายที่ร้อยสิบ
อ
แม่ค้ารับร้อยสิบื
ม
เอ่อลูกค้าทั่วไปก็เราก็คัดไซส์ให้ขยับขึ้นมาหน่อยเป็นร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อเอาแรกๆเลยคือพี่ไปขายตามตลาดนัดคลองถมหมู่บ้านเออเอาไปทีละสิบแผงยี่สิบแผงเพื่อไปเปิดตลาดแล้วเราก็ไปมองดูด้วยว่าเออไข่ไก่เนี่ยไซส์ขนาดเนี้ยเขาขายเท่าไหร่เราลูกใหญ่สิเราก็ลดต้นทุนสิคะเราเป็นฟาร์มเนาะเราต้องไปขายถูกเอาไว้ก่อนใช่ไหมคะเออเราไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเราไปเองเราก็ขายแบบนี้มันเลยตีตีตลาดได้
อืม ครับ
หลักๆเลยก็คือว่าคนทั่วไปแต่ทีเนี้ยพี่มาเจาะตลาดได้คือเอ่อกลุ่มลูกค้าที่ฟอกไตเพราะว่าผู้ป่วยไตบางคนเขาก็กินคนละอย่างน้อยวันละสี่ฟองห้าฟองอย่างเงี้ยทีนี้เรามาเอาของเรามันก็เป็นไข่สดได้เนาะไม่ต้องเข้าตู้เย็น
อืม อืม
สองก็คือว่าราคาถูก
อืม
สามก็คือว่าเขาบอกว่าเอ่อเขาเห็นอยู่ตามโรงพยาบาลเงี้ยมันจะมีไข่เป็ดแบบผง
อืม
เขาก็เลยมาตามไข่เป็ดผงของพี่ก็เลยสามารถเจาะกลุ่มลูกค้าฟอกไตได้ไม่ไม่พี่ไม่ได้ใช้ยาเพราะว่าก็คือพี่บอกว่าพี่ใช้หัวอาหารแค่
อืม
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่ไม่ได้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์นอกนั้นก็เป็นขี้หอยเป็นแก่เป็นลำอ่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม เหมือน เลี้ยงเป็ดออร์แกนิกเลยเนาะพี่เนาะ
เออออก
ประมาณนั้น
ค่ะประมาณแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็ไปเรื่อยๆนี่ค่ะ
อืมครับผม พี่จะแนะนำเพื่อนๆยังไงครับว่าควรเริ่มต้นยังไงครับ
เริ่มต้นคือเอาจริงๆชอบหรือเปล่าที่จะเลี้ยง
อืม
ใช่ไหมคะสถานที่เราเหมาะไหม
อืม
สามคือถ้าคิดอยากจะเลี้ยงขาย เราต้องไปดูว่าวัตถุดิบที่มีในรอบข้างของเรานี่ มีตัวไหนบ้างที่จะมาเสริมให้ลดต้นทุนของเราอย่าไปซื้อหัวอาหารมากอย่าไปพึ่งของเขามากเราต้องพึ่งตัวเอง คือไม่คือไม่จำเป็นต้องว่าจะไปเอาเศษอาหารจากที่โรงเรียนหรือว่าเอ่อร้านอาหาร
อืม
อันนั้นคือมันขึ้นตรงต่อคนอื่นทีนี้เราต้องหาอาจจะเป็นมันหมักยีสต์ใช่ไหมคะแถวๆบ้านเพื่อนมีมันหมักยีสต์ก็ใช้มันหมักยีสต์ อ่าถ้ามีเศษทลายปาล์มเราก็มาหมัก ได้มีลำเยอะอ่ะเราก็เอาลำได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะหัวอาหารไก่ไข่ก็ที่ห้าร้อยสี่สิบ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมตกกิโลนึงก็สิบแปดบาทละ
ครับ อืม
พี่ก็ใช้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนที่เราเลี้ยงเออค่ะ
อืม อืม อืม
อ่ะตัวนั้นคือต้องไปคำนวณกันเองนะคะคือทำบัญชีหนึ่ง
ครับ
สองบันทึกด้วยอ่ะอย่างวันนี้อ่ะฟ้าแลบเป็ดตกใจละ
อืม อืม
อย่างวันนี้ฟ้าร้องเป็ดตกใจนั่นคือทำให้ไข่ลด
อืม
เออค่ะอย่างมีหมามาไล่ไข่ลดอ่ะเราต้องจดจดเหตุการณ์ไว้คราวหน้าเราจะได้รู้แล้วเราสามารถแบบมีข้อมูลของเรา
อืม
คือพี่ดูนะตามคลิป เยอะเลยบางคนก็บอกหมดแต่บางคนไม่ยอมบอกแต่ของพี่พี่จะจดจดไว้แล้วก็มีเพื่อนมาจากกรุงเทพอย่างเงี้ยช่วงโควิดเนาะเขามาอยู่บ้านเขาก็เออเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาไม่ได้ใช่ไหมพี่จะเล่าให้ฟังเลยเขาโอ้จริงเหรอเปิดเครื่องเสียงเสียงรถแห่ดังๆนี่ไข่เป็ดไม่ไข่จริงเหรอจริง
อืม อื
อ่าพี่จะเออพี่จะบอกหมดพี่จะไม่กัก
ม อืม
แล้วอยู่ที่คุณจะไปบริหารจัดการยังไงเพราะว่าตลาดมันก็คนละตลาดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อื ม
มาเยี่ยมชมที่บ้านก็ได้หรือจะโทรหาพี่ก็ได้เพราะว่าคือพี่อ่ะตอนนี้พี่ขายไข่เชื้อนะคะลูกละสิบบาทถ้าถ้าซื้อถึงสิบลูกพี่ก็แถมให้
อ๋อ
อีกสามลูก
อือหือ
ค่ะ
ก็มีทั้งไข่ที่เอาไปรับประทานแล้วก็ไข่เชื้อ
ไข่เชื้อใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีอ่าลูกเป็ด
ลูกเป็ดก็ขาย
ขายค่ะ
ขายตัวเท่าไหร่พี่
อ่าลูกเป็ดนี่พี่ขายตัวละสามสิบ
อู้สามสิบเอง
ค่ะสามสิบ
โอ้ถือว่าถูกมากเลยนะครับ
ถูกมากแล้วก็พี่ประกันให้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย
อื
อ่าค่ะ
ม
คือคือลูกเป็ดพี่เพาะเพาะเองต้องแจ้งก่อนว่าอยากได้แล้วก็รอหน่อยเผื่อพี่พี่เพาะได้
ครับ ก็อย่างที่กล่าวมาเนาะพี่เนาะก็คือว่าการจะทำอะไรอยากจะเลี้ยงเป็ดเองก็ตามก็ต้องศึกษาช่องทางการติดต่อมีทางไหนบ้างครับพี่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อ่าเอาเอาเป็นเบอร์โทรอย่างเดียวเนาะพี่ไม่ถนัดออนไลน์ <laughs> ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ครับ ครับผม ครับ
สี่สองเก้าเก้าศูนย์สี่
อืม
ค่ะพี่กุ้ง
ครับ
ค่ะมาเยี่ยมมาชมกันได้หรืออยากเอาเป็ดไปเป็นทำพะโล้ตอนนี้พี่ก็ค่อยๆปลดออกตัวละสี่สิบบาท
ฮะ
ก็ได้
ตัวละสี่สิบบาทเอง
ใช่เพราะว่าพี่เริ่มจะเพาะลูกเป็ดแล้วคือมันมันหมดหน้าร้อนแล้วใช่จะเสริมเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อจะเอารุ่นใหม่แล้วใช่ไหมครับอืม อุ้ยเป็ดตัวละสี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆสนใจเอาไปทำพะโล้ก็ได้ด้วยนะครับโอ้โหครบวงจรเลยนะ
ค่ะ ได้ไปย่างแถวแถวบ้านคือวัยรุ่นมาเอาไปปิ้งไปย่าง <laughs> ได้ได้
ครับผม ก็ติดต่อพี่กุ้งได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเกษตรซอกกราวก็ต้องขอบคุณพี่กุ้งมากครับที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆให้เพื่อนๆเกษตรกรนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรซอกกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ